น้องอุ้มเนี่ยนะครับวันนี้จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็ถ้านับนิ้วไปนับนิ้วมาศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารห้าวันเองครับนะเมื่อห้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กับน้องอุ้มดีกว่าครับสวัสดีครับน้องอุ้ม
ค่ะสวัสดีพี่ๆทั้งหมดเลยนะคะ
อ่ะเรื่องนี้เหตุการณ์เป็นไงครับอุ้มเชิญเลยครับ
ก็คือเรื่องเนี้ยเกิดเมื่อวันที่สิบเก้าก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
อุ้มเนี่ยมีเรียนเช้าตอนแปดโมงเนาะแต่อุ้มเนี่ยไปถึงมหาลัยเนี่ย
อืม ครับ
ตอนประมาณเจ็ดโมงกว่า
อืม
ทีเนี้ยอุ้มเนี่ยเรียนอยู่ที่ชั้นสี่ตึกสี่เนาะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามหาลัยของอุ้มเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตึก
ครับ
อุ้มอ่ะเรียนสายอาหารตึก
อืม
ตึกที่สี่เนี่ยจะเป็นตึกที่เกี่ยวกับคหกรรมทั้งหมดเลย
ครับ
ทีนี้อุ้มไปถึงที่ห้องเนี่ย
อืม
ห้องเรียนของอุ้มอ่ะจะตรงข้ามกับประตูลิฟต์
อืม
ส่วนห้องข้างๆเนี่ยอุ้มขอเรียกว่าเป็นห้องรีโนเวทละกันเป็นห้องครัวเหมือนกัน
ครับ อืม
ทีนี้อุ้มน่ะเห็นเป็นเด็กผู้หญิง น่าจะวัยเดียวกับอุ้มเนี่ยแหละ
ครับ
ตัดผมสั้นๆน่าจะเป็นเด็กจากตึกวิจิตร
อืม
มาอยู่ในห้อง
ครับ
อ่ะอุ้มก็นึกว่าเฮ้ยสงสัยอาจารย์อาจจะวานเด็กคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยมาหาของเอาไปให้อาจารย์หรือเปล่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรไงพี่
อืม อืม ครับ
เราก็เดินเข้าห้องเรียนเราไป
อืม
ทีนี้ทั้งชั้นอ่ะถ้าไม่บวกกับมีผู้หญิงคนนั้นอ่ะเท่ากับว่าอุ้มอ่ะอยู่คนเดียว
อืม อาๆๆ
อ่าอุ้มก็อยู่ในห้องน่ะยาวเลย
ครับ อือฮึ
ทำโน่นทำนี่ของอุ้มไปเรื่อยจนแปดโมง
อืม
แปดโมงนิดๆละ ทีเนี้ยลุงรปภหรือลุงยามเนี่ยเขาก็ถือกุญแจห้อง
ครับ
มาแล้วเขาก็เดินไปที่ห้องรีโนเวทนั่นแหละพี่
อืม
แล้วเขาก็เหมือนว่าไขกุญแจห้องอะ
อือฮึ
ล็อกปลดล็อกกุญแจห้องแกรก
ครับ
แล้วเขาก็เดินเดินเดินแล้วเขาก็ไปแกรกอีกรอบหนึ่งเพราะประตูจะมีอยู่สองบาน
อ้อ ครับ
อ่ะทีเนี้ยอุ้มก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะลุงยามเขาไปล็อกห้องทำไมหรอยังมีเด็กอยู่เลยไม่ใช่หรอเพราะว่า
อืม
อุ้มยังไม่เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นนะออกมาจากห้อง
อืม
อุ้มก็เลยเดินออกไปแล้วก็ถามลุงเขาว่า
ครับ
เอ้าลุง ลุงไม่เห็นเด็กผู้หญิงหรือนักศึกษาที่อยู่ในห้องหรอคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่มีนะอีหนู ใครจะมาอยู่ในห้องอะไรประมาณนั้น อุ้มก็เลยบอกว่าหนูอะเห็นเป็นเด็กจากตึกวิจิตรเนี่ยเขามาน่าน่าจะมาหาของในห้องอะค่ะอะไรประมาณนั้น
อืมๆ ครับ
ลุงเขาบอกว่าไม่มีใครจะมาอยู่
อืม
อาจารย์เขาบอกว่าให้ลุงเนี่ยมา เปิดห้องเนี่ยตอนแปดโมง
ครับ
เพราะในห้องมันเป็นห้องใหม่
<clears throat> อืมๆ
มันจะมีของมีค่าอยู่เขาก็จะแบบกลัวว่าของจะหายอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาก็บอกประมาณแบบว่าเอออีหนูหนูตาฝาดเองละมั้งลูกมันเพิ่งเช้าเช้าหนูตื่นหรือยังเนี่ยเขาก็แซวเราประมาณนั้น
อืมๆ
เราก็เลยบอกว่า ก็สงสัยหนูคงตาฝาดเองแหละค่ะลุงอะไรประมาณนั้นแล้วก็หวัดดีเขาไปแล้วแล้วก็กลับเข้ามาในห้อง
ครับ อืม
ทีเนี้ยหนูก็เรียนเรียนเรียนจนช่วงบ่ายแล้วก็ไปเรียนที่ชั้นสามก็คือตึกสี่เหมือนเดิมพี่
อือฮึ
เรียนจนถึงประมาณสักสี่ห้าโมง
ครับ
อาจารย์ที่เขาสอนโครงการเราเนี่ยเขาก็เรียกเราให้ขึ้นไปที่ชั้นห้าตึกสี่
อืม อืม
ก็คุยว่าโอ้จะเก็บของยังไงประชุมกันว่าจะนัดกันใหม่ทีวันไหน
ครับ ครับ
ทีเนี้ยกลุ่มของอุ้มเนี่ยทำเป็นเกี่ยวกับซาลาเปาทอดค่ะพี่
อืม
เขาก็เลยบอกว่างั้นซาลาเปาเนี่ยจะต้องเก็บเข้าช่องฟรีซนะเขาก็เรียกให้หนูน่ะไปเอาถุงกับเขา
ครับ
ตอนนั้นน่ะเพื่อนๆที่เขารออุ้มเนี่ยก็ยืนเหลืออยู่ประมาณห้าคนแล้วล่ะ
อืม
อ่ะอุ้มก็เดินไปกับเขาก็เดินทะลุตึกสองไปไปห้องพักครูที่ตึกสอง
อืม ๆ
ชั้นสามทีเนี้ยพออุ้มหยิบถุงอะไรเสร็จแล้วอุ้มออกจากห้องพักครู
ครับ
อุ้มเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นบันไดอุ้มเนี่ยเห็นผู้หญิงคนเนี้ยที่อยู่ในห้องรีโนเวทเนี่ยเด็กวิจิตรเนี่ยเดินสวนกับอุ้มพอดี
อืม อืม ๆ
อ่ะอุ้มก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะถามเขาจะถามเขาว่าเฮ้ยเธอเธอเธอเมื่อเช้าไปไหนหรอทำไมไม่เห็นแต่ทีเนี้ยพอเขาเดินผ่านอุ้มไปอ่ะพี่อุ้มอ่ะหันทันทีเลย
อืม ครับ เออ
แต่ไม่มีใครเลย
อ้าว
ใช่พี่ไม่มีใครอยู่นะตอนนั้นเลยไม่มีใครเลย
เขาเดิน
มีอุ้มเนี่ยยืนอยู่คนเดียว
เข้าห้องนู้นห้องนี้ไปหรือเปล่าอุ้ม?
ไม่ค่ะพี่คือพี่ลองนึกสภาพตอนนะพี่ลงจากบันไดมาใช่ปะ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดเลี้ยวขวาตรงที่อุ้มอยู่อ่ะมันจะเป็นห้องพักครู
อืม ครับ
แล้วมันต้องเดินไปอีกสักพักเลยพี่ถึงจะเจอห้องพักครูห้องพักครูอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
อืมเพราะงั้นอ่ะการที่อุ้มหันไปเลยทันทีเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าห้องไหนได้เลยพี่
ครับ ๆ
ทีเนี้ยอุ้มก็เลยแบบเอ๊ะสงสัยตาฝาดเราพยายามคิดในแง่ดีไงพี่
อืม อืม
ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะเราก็คิดในแง่ดีว่าสงสัยเราตาฝาดเราคงเพลียเพราะว่าเราเรียนทั้งวันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ทีเนี้ยเราก็อุ้มก็เดินขึ้นมาชั้นสี่ตึกสอง
ครับ อืม
ระหว่างเดินอุ้มก็นั่งคิดเอ้ยยืนคิด
อืม อืม
ผมใช่หน้าตาก็เหมือน
อืม
ทำไมเหมือนกับผีผู้หญิงของตึกวิจิตรเลย
ครับ
ทีเนี้ยอุ้มก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
อืม ๆ
ทีเนี้ยมันก็มีเสียงผู้หญิงอ่ะพูดมาข้างๆหูอุ้มว่าใช่เราเอง
เฮ้ย เหรอ?
ใช่พี่มาพูดข้างๆหู
อืม อืม
ทีเนี้ยอุ้มก็เลยหันไปมองรอบตัวอุ้มเลยนะ
ครับ
เฮ้ยว่ามีใครอยู่ไหมว่ามีใครอยู่ไหม
อืม
สรุปไม่มีใครเลยพี่มีอุ้มน่ะอยู่คนเดียว
อืม ครับ
อุ้มก็เลยวิ่งวิ่งมาที่ตึกสี่แล้วอุ้มก็วิ่งขึ้นมาชั้นห้าเพื่อที่จะแบบว่ารีบเก็บของแล้วรีบกลับบ้าน
อืม
ทีนี้พออุ้มน่ะวิ่งขึ้นมาที่ชั้นห้าละตึกสี่ชั้นห้าละ
ครับ ครับ
อุ้มไม่เห็นใครเลยอุ้มเห็นแค่จานซาลาเปากับกระเป๋าอุ้มน่ะอยู่หน้าลิฟต์แค่นั้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวอุ้มขออธิบายตัวชั้นห้าก่อน
ครับ
ตัวชั้นห้าเนี่ยถ้าสมมติว่าขึ้นมาบันไดแล้วนะพี่
อืม
ถ้าเกิดเลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยซ้ายสุดเลยนะจะเป็นห้องครัวร้อน
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นห้องโภชนาการ
อืม
แล้วมันก็จะมาเป็นห้องรีโนเวทที่ในห้องเนี่ยจะมีหุ่นลองชุดของแบบชุดใส่ชุดรับปริญญาพี่อยู่สองตัวก็คือเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม ๆ อืม ครับ
อ่าถัดไปทางขวาอีกสองห้องใหญ่ๆจะเป็นห้องสอนภาษาจีน
อืม
อ่ะทีเนี้ยอุ้มก็พูดอันนี้ขออนุญาตนะคะอาจจะมีคำหยาบนิดนึง
ครับ
หนูก็ตะโกนมาว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันวะอย่าแกล้งกูดิอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยอุ้มก็เดินไปห้องทางครัวร้อนแล้วก็
อืม
เรียกแต่ละห้องเลยนะพี่แบบเปิดประตูไปแล้วก็เรียก
อืม
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันอย่าแกอย่าแกล้งสิวะอย่าแกล้งเราอะไรเงี้ยเราก็เดิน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 ไปพี่จนถึงห้องสอนภาษาจีน
ครับ อืม
เราก็ตะโกนอีกรอบหนึ่งเฮ้ยมึงมึงก็รู้อยู่ว่ากูไม่ถูกกับชั้นนี้
ครับ
อ่ะแล้วก็แล้วเราก็พูดพูดพูดเดินจนมาหยุดที่หน้าหุ่นนะพี่
อืม
คือหุ่นอ่ะพี่นึกสภาพนะถ้าพี่มองเข้าไปในหุ่นอ่ะหุ่นมันไม่ได้มองหน้าพี่ตรงๆนะหุ่นมันจะเฉียงไปประมาณสี่สิบห้าองศา
อืม ๆ
อ่ะทีเนี้ยตอนที่ถ้าตอนนั้นนะอุ้มยังไม่ได้หันไปที่หุ่นนะแต่อุ้มมันได้ยินเสียงหัวเราะแบบฮิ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 เสียงแบบผู้หญิงหัวเราะกับผู้ชายที่หัวเราะแบบ
อ๋อ เหรอ เฮ้ย เออ
อืมตอนนั้นอะพี่
ๆ ๆๆ ครับ
อ่ะทีเนี้ยทีเนี้ยอุ้มก็เลยแบบหันมองใครหัวเราะวะอะไรเงี้ยเราคิดอย่างไงเนาะ
อื ม ๆ ๆ
แบบใครหัวเราะวะเราก็หันไปที่หุ่น
ครับ
ทีเนี้ยปกติอะหุ่นอะพี่มือมันจะต้องสตาร์ทข้างตัวถูกปะ
อา ใช่
แต่ทีเนี้ยหุ่นของผู้หญิงอะมือข้างซ้ายอะมันมาปิดอยู่ที่ปากอะพี่แบบตาหยีๆเลยนะเหมือนคนหัวเราะพี่
อืม
มืออะมาปิดอยู่ที่ปากแล้วมือก็จับที่ท้องเบาๆอะประมาณนั้น
ครับ
ส่วนตัวของหุ่นผู้ชายอะเหมือนก้มลงมาข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็กุมที่ท้องอ่ะเหมือนหัวเราะแบบหัวเราะหนักๆกับพี่ประมาณนั้นอ่ะ
หัวเราะท้องแข็ง
ใช่แหละแต่เสียงหัวเราะมันก็ยังดังอยู่นะ
เฮ้ย จริงเหรออุ้ม
ใช่พี่เสียงหัวเราะก็ยังหัวเราะอยู่
ครับ
ทีเนี้ยหนูอ่ะก็ถอยหลังคือเรากลัวไงพี่เราก็ถอยถอยถอยจนอยู่ดีๆอ่ะรู้สึกเหมือนมีใครมาจับขาเรา
เออ
สรุปคือเพื่อนอ่ะนอนอยู่ตรงนั้นพี่คือเพื่อนน่ะนอนอยู่ข้างหลังอุ้มแบบประมาณสามคนน่ะนอนอยู่ข้างหลังอุ้มแต่อีกสองคนน่ะอยู่หน้าลิฟต์
อืม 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 อืม
เราก็สติแตกเลยพี่เราก็ลงไปซุดเลยแล้วก็จับแล้วก็เขย่าเพื่อนว่าเฮ้ยมึงมึงมึงกูเจอผีนู่นนี่นั่น
ครับ
แบบเฮ้ยมึงหุ่นหุ่นมันมันหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อนมันบอกเฮ้ยกู้มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆนะ
อืม
แล้วก็แบบเราก็สติแตกไงพี่แบบเราไม่คิดว่าเราจะมาเจออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ถึงเราจะเจอมาตลอดแต่เราไม่คิดว่าจะมาเจอเกี่ยวกับหุ่นไงเราก็แบบสติแตกเลยเพราะว่ามันหัวเราะใส่เราแล้วมึงมึงอย่างงี้ทีเนี้ยเพื่อนมันก็ตบบ่าเราแบบปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยเราว่าอุ้มมึงฟังกูนะ
อืม ครับ
หุ่นมันอยู่ที่เดิมมันอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
ทีเนี้ย มันก็ชี้ไปให้เราดู
อือฮึ
อุ้มมึงลองหันไปสิ
อืม
เราก็กลัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ไม่เอาไม่เอากูไม่หันกูไม่หัน
อืม
มันบอกว่าหันไปเราก็หัน
ครับ
หุ่นมันอยู่เหมือนเดิมพี่สตาฟนิ่งๆเหมือนเดิมเลยเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
อ้อ
ทีเนี้ยเพื่อนมันก็บอกว่าแล้วเพื่อนมันก็ถามแล้วมึงอะเป็นอะไร
ครับ
เห็นเดินขึ้นมาทำเหมือนแกล้งแบบเหมือนไม่เห็นพวกกูอะแล้วมันก็ขำกันเราอะใช่กูไม่เห็น
อืม อืม
แล้วมันก็แบบเริ่มแบบเริ่มชักสีหน้าแบบอะไรมึงแกล้งอะไรกูปะเนี่ยเราก็เลยเล่าทางมุมมองของเราให้พวกมันฟังว่าเออเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ อืม
ทีเนี้ยเพื่อนมันก็เลยเพื่อนมันก็เลยเล่าในมุมมองของมันว่า
อืม
เนี่ยพวกกูเนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ยห้าคนเนี่ย
ครับ
เห็นมึงเนี่ยวิ่งขึ้นมา
เออ
หน้าตาตื่นเลยแล้วอยู่ดีๆก็ชะงักแล้วก็อยู่ดีๆก็พูดว่าพวกมึงเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนแล้วก็เหมือนที่หนูเล่าเลยพี่เดินไปห้องครัวร้อนไปห้องเย็น
อืม ครับ อืม อืม
ไปห้องจีนแล้วก็มาอยู่ที่หน้าหุ่นแล้วก็นั่นแหละชะงักตรงนั้นทีเนี้ยเพื่อนหนูอีกคนนึงเป็นเพื่อนผู้หญิง
ครับครับ อืม
นางก็มีเซนส์เหมือนกันแต่เซนส์นางจะบางกว่าหนู
อืม อืม
นางบอกว่านางอ่ะได้ยินเสียงหัวเราะ
ครับ
เป็นเสียงเหมือนที่หนูทำเลยพี่เสียงหัวเราะฮิฮิเสียงสูงๆกับต่ำๆ
เออ
แต่ทีเนี้ยเป็นเสียงหัวเราะที่ขึ้นมาตอนที่เพื่อนๆอ่ะไม่มีใครหัวเราะเลย
ครับ
อ่ะทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะหนูไม่ได้อยู่ตรงใกล้ๆกับเพื่อนแล้วหนูไม่ได้อยู่หน้าหุ่นละหนูไปอยู่ตรงหน้าลิฟต์ไปคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยหนูก็เลยชี้ไปทางที่หุ่นอ่ะโดยที่หนูไม่ได้หันไปนะหนูก็บอกไปว่าก็หุ่นพวกนี้แหละมันหัวเราะเราก็พูดอย่างเงี้ยเราก็ชี้ไปอ่ะ
อืม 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 <coughs> อืม
ทีเนี้ยเราก็หันไปมองที่หุ่นพี่พี่นึกสภาพนะว่าองศาของเรากับหุ่นอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยพี่หุ่นอ่ะมันหันไปทางสี่สิบห้าองศา
อืม ครับ
แต่เราเนี่ยปาไปเกือบร้อยแล้วอ่ะมันไม่มีทางที่แบบในห้องมันไม่มีใครเลยอ่ะพี่
อืม อืม
แล้วมันก็ไม่สามารถแบบมีใครแบบไปจับหัวหุ่นให้มันหันมาได้อ่ะ
เออ ไอ้หัวหุ่นหันมานี่ก็ยังดูแปลก แต่มือ อากัป อากัปกิริยาของหุ่นเนี่ย คือปิดปากเหมือนลักษณะเหมือนกับใช้คำว่า เฮ้ย คือหัวเราะอยู่จริง ๆ แล้วเหมือนกับ <tsk> เสียงผู้หญิงคือเหมือนอาร อารมณ์ประมาณว่าแอบหัวเราะแบบ <tsk> นะ แต่ผู้ชายนี่คือมาปล่อยเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ประมาณนั้นเลย
เออ ๆ อะฮะ
ค่ะทีเนี้ยก็เหมือนกับว่าหนูก็หันไป
อืม
ตัวหุ่นอ่ะมันยังหันไปทางสี่สิบห้าองศาอยู่นะพี่
ครับ
แต่หัวทั้งสองตัวหันมาทางหนูแล้วจ้องตาเขม็งเลยอะ
อืม อืม
ที่หนูก็เลยแบบเฮ้ยมึงมึงรีบเก็บรีบเก็บคือตอนนั้นอะรีบเก็บของกันเสร็จเพื่อนมันก็งงแหละว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมทำไมเร่งรีบเลยขนาดนั้น
ครับ อืม อืมๆ
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยเล่าทีหลัง
อืม
ก็เก็บเก็บเก็บเสร็จก็กลับบ้านแต่กลับมาบ้านก็ไม่เจออะไรแล้วนะพี่
ครับ เออ กลับมาบ้านก็ไม่เจออะไร ก็มันอยู่ที่บ้านเราอะเนาะ เขาคงตามมาไม่ถึงบ้านหรอก เอางี้ คือเรา เราเรียนอยู่เนี่ย ก็คือนี่คือเป็นวิชา เขาเรียกว่า <tsk> ต้องเรียนเป็นคณะหลักของเราถูกเปล่า?
ใช่ค่ะพี่
เราก็ต้องใช้จุดเนี้ย ห้องเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย เรียนอยู่ตลอดเวลา นี่เราเรียนปี สอง แล้วใช่ไหม?
ปีสามค่ะพี่
ปี สามแล้วใช่ไหม ตลอดระยะเวลา ส คือ สาม ปีเนี่ยนะครับ เพิ่งเจอเรื่องนี้เนี่ยครั้งแรกเลยเหรอ?
ถ้าเกี่ยวกับชั้นห้าเนี่ยครั้งแรกค่ะพี่แต่ถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงที่เป็นเด็กวิจิตรอ่ะอันเนี้ยหนูเจอตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอครับงั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่ชั้นห้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องอื่นนะครับอุ้ม
ได้ค่ะ
ชั้นห้าเนี่ยนะฮะเราเคยได้ยินประวัติได้ยินเรื่องเล่าเสียงล่ำลือเล่าอ้างอะไรเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆเรื่องเฮี้ยนๆบ้างไหมอ่ะ
ชั้นห้าหนูไม่เคยได้ยินเลยนะคะพี่แต่เหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่ผ่านห้องสมุดห้องนั้นอะที่มีหุ่นอะ
ครับ ครับ
ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนลุก
อืม
แบบกลัวหุ่นสองตัวเนี้ยมากๆเลย
เออคือด้วยความที่มันทำไมมันต้องมีหุ่นอยู่ในนั้นน่ะ หุ่นเขาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนกับว่าเขาไว้สำหรับลองชุดรับปริญญาค่ะพี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็คือ
อืม
เป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองแต่ชุดรับปริญญาจะไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ตอนนี้จะเหลือแค่สองตัว
ครับ อ๋อเอาไว้โชว์ชุดรับปริญญา
ใช่ค่ะพี่
อ๋อนะฮะมันก็เลยอยู่ในนั้นด้วยด้วยความที่เป็นหุ่นพอมันเป็นพลาสติกมันดูแบบว่ามัน มันดูไม่มีชีวิตชีวาเนาะเวลาเดินไปทีบางทีเห็นแล้วมันก็รู้สึกแบบแอบตกใจได้อยู่เหมือนกัน นะครับ
ใช่ค่ะ
เออแต่ณตอนนั้นคือตัวของอุ้มเองยืนยันเลยว่าไม่ได้ตาฝาดไม่ได้คิดมโนไปเอง
ไม่ค่ะพี่ไม่
ได้ยินจริงๆเห็นจริงๆโอ้โหน่ากลัวว่ะอุ้ม
ค่ะพี่
เออถ้าเป็นแบบเนี้ยคือเรียนมาสามปีแล้วไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆจนกระทั่งเหตุการณ์มันเพิ่งเจอเมื่อห้าวันนี่เองคุณฟัง เออทำไมเคยคิดว่า ตัวอุ้มไปทำอะไรมาหรือเปล่า
หนูมันน่าจะเพราะว่าด้วยความเรามีเซนส์อยู่แล้วมั้งพี่เขาก็เลยเหมือนกับว่าออกมาให้เราแบบเห็นจัดจะไหนๆก็ปีสุดท้ายแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเรียนสามปีเองเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนตอนเนี้ยปวชปีสามอะค่ะพี่
อ๋อปวชปีสามนะครับเออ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  อืมแปลกแปลกมากแปลกมากนะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าสามปีแล้วอะไม่เคยเจอแสดงว่าคือไงส่งท้าย
เหมือนส่งท้ายหนักๆอะค่ะพี่
อือหือ ก็หนักสมสมกับสมกับความความตั้งใจของเขาที่อยากจะทำให้เรารู้สึกจริงๆแหละถ้าอย่างนั้นอะนะครับงั้นพี่เก่งขออนุญาตย้อนกลับไปถามอีกทีหนึ่งนะเอาเราก่อนหน้านี้คือมีเหตุการณ์ที่เคยเจอก่อนหน้านี้อีก
อืม ใช่ค่ะมีเหตุการณ์ที่เคยเจอก่อนหน้านี้ค่ะ
ยังไงอะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คืออยู่ในวิไลเดียวกัน
อยู่ในวิไลเดียวกันเลยค่ะพี่แต่แค่คนละตึก
ตึกเดียวกันไหมครับ อ๋อเหรอฮะ
คนละตึก
ตึกที่ว่าที่ไปเจอเนี่ยเจอยังไงอะครับอุ้ม
เป็นตึกวิจิตรค่ะพี่อันนี้จะเกี่ยวกับตึกศิลปะแล้วเนาะ
อืม ครับ
ตอนแรกอะอุ้มน่ะไม่รู้หรอกแต่เพื่อนอุ้มน่ะรู้ก็คือคนที่ได้ยินเสียงหัวเราะนั่นแหละ
อืม อืม อืม
เอออุ้มขอตั้งชื่อคนนี้ว่า เอ ละกันอะ
ครับผม
เพื่อน เอ ของอุ้มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเน่ะเห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนเนี้ยที่อุ้มเห็นในห้องรีโนเวทเนี่ย
อืม
ผมสั้นๆเสื้อติดกระดุมถึงคอเนาะกระโปรงยาว
ครับ
อยู่ในรถเก๋งสีแดงคันเก่าๆของวิไล
อืม
อ่ะทีเนี้ยเราก็ไม่เห็นหรอกพี่ตอนแรกเราไม่ได้สนใจอะไรเราก็แบบคุยกันปกติก็ว่าอยู่ทำไมเพื่อนมามากระตุกเสื้อเราแปลกๆอ่ะเราก็อันนี้คือเมื่อสองปีที่แล้วเนาะตอนปีหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ทีเนี้ยอุ้มก็ขึ้นไปเรียนห้องสุขศึกษา
อืม
แล้วอุ้มน่ะเห็นเป็นผู้หญิงคนเนี้ยยืนอยู่ตรงทางขึ้นบันได
ครับ
คือตอนนั้นน่ะอุ้มกับเพื่อนน่ะอยู่ในห้องเรียนละ
อืม
ทีเนี้ยเอเนี่ยก็มาบอกกับอุ้มว่าเฮ้ยมึงกูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะรู้สึกเหมือนมีคนตาม
อืมๆ
เราก็เลยบอกไปว่าผู้หญิงผมสั้นๆปะ
ครับ
แล้วก็แบบติดกระดุมถึงคอกระโปรงยาวๆหน้าตาสวยๆหน่อยไหม
<clears throat> อืม
เพื่อนก็บอกว่าเออใช่มึงเห็นเหรอบอกว่าอืมเนี่ยก็มายืนอยู่ข้างๆห้องเนี่ยเราก็ทักไปเนาะเพื่อนมันบอกว่าเนี่ยกูเห็นตั้งแต่อยู่ตรงรถเก๋งสีแดงแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยบอกว่าแล้วไปทักอะไรเขาหรือเปล่าล่ะตอนที่เดินผ่านมาอย่างเงี้ย
อืม ๆ อืม
มันก็บอกว่ามันคุยกับมันคุยกับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมึงเขาไปอยู่ในรถเก๋งอ่ะเขาไม่อึดอัดหรอวะอะไรประมาณนั้น
ครับ อืม อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนน่ะดันไปทัก
ครับ
เราก็เลยบอกกับนางไปว่าเฮ้ยงั้นแกก็ไปทำบุญดิ
อืม
ทำบุญเนี่ยเขานู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ
นางก็บอกว่าอ่ะนางก็รับปากว่าเออเดี๋ยวไปทำบุญให้
อืม
ทีเนี้ยพอนางกลับบ้านไปแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะพี่เนาะเราก็นึกว่าเขาก็คงอยู่ที่วิไลนั่นแหละ
ครับ อืม ๆ
เพื่อนมันก็พอวันถัดมาเพื่อนมันมาบอกว่าเฮ้ยอุ้มมึงรู้ไหมว่าเขาตามกูไปที่บ้าน
เหรอ? แล้วตอนที่เขาตามไปที่บ้าน
อืมแบบ
เขาตามไปในรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหนอะ?
ก็เหมือนเพื่อนเราก็ถามนั่นแหละพี่ว่าเออแล้วเขาตามไปยังไง
เออ ครับ
มันก็บอกว่าก็ตามไปแบบเดิมแบบปกติเลยแบบว่าผมสั้นก็คือเหมือนเป็นแบบสวยๆไปเลยอ่ะพี่เหมือนก็ไปอยู่หน้าบ้านเขา
อืม อืม
แล้วก็ไปเข้าฝันเขาว่าช่วยด้วยทำบุญให้หน่อยอะไรประมาณนั้น
ครับ <chuckles> เออ ๆ ๆๆ
อืม
นะครับ
ทีเนี้ยก็ทีเนี้ยน้องก็เลยบอกว่างั้นก็ไปถวายแบบพยายามช่วยทุกอย่างเลยนะพี่แบบ
อืม
ทำบุญครั้งใหญ่ดี
ครับ
ทำบุญถวายสังฆทานนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไม่เจอแต่ทีเนี้ยกลับกลายว่าอุ้มเนี่ยเป็นคนมาเจอแทน
อืม เออ <chuckles> นะครับ เออ ครับ
ตอนแรกอุ้มน่ะไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้หรอก
ครับ
มันก็เหมือนกับว่ามีรุ่นพี่ปีสามรุ่นก่อนๆกับอาจารย์ฝึกสอนน่ะเขามาเล่าให้อุ้มฟัง
อืม เขาว่ายังไง?
ช่วงนั้นน่ะเขาเขาบอกว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงกีฬาสี
อืม
แล้ว อาจารย์ที่ฝึกสอนเนี่ยเขาอยู่วิไลเนี่ยจนดึกแหละ
ครับ
เขาอยู่คนเดียวที่ตึกวิจิตร
อืม อืม
ทีเนี้ยเขาบอกว่าตอนดึกๆเนี่ยเขาเคลียร์งานแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงแบบเหมือนอะไรมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในห้องเรียน
อืม อืม ๆ
อ่ามันจะมีห้องเรียนอยู่สองข้างเลยพี่แบบสมมุติว่าห้องห้องพักครูเขาน่ะอยู่ตรงกลาง
ครับ
ซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นห้องเรียนกระจกหมดเลย
อืม
ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันเสียงมันเสียงก๊อกแก๊กเหมือนใครเลื่อนโต๊ะหรือใครไปทำอะไรพัดลมเนี่ยแหละพี่มันจะดังทะลุกันมา
อืม อืม ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เก็บของแล้วเขาจะกลับบ้าน
อืม
เขาก็เดินเดินเดินแล้วเขาก็มองไปทางขวาเป็นห้องเรียนทางขวามือเขาเห็นบอกเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเด็กนักศึกษาผมสั้นๆชุดวิจิตรเนี่ยแหละ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ยืนอยู่กลางห้อง
อืม
ทีเนี้ยด้วยความเขาอาจารย์บอกว่าเขาหวังดีไงด้วยความหวังดีของเขาก็เลยเปิดประตูไปแล้วบอกว่าเอ้านักเรียนยังไม่กลับอีกหรอทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็ค่อยๆหันหน้ามาแล้วบอกว่าค่ะอาจารย์
อืม ครับ
ยังไม่ได้กลับกลับไม่ได้ค่ะอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้อาจารย์เขาก็บอกว่ามามามาเดี๋ยวอาจารย์พาไปส่งบ้านอยู่ไหนล่ะเรา
ครับ ครับ
เขาก็เลยผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็เลยพูดว่าขอบคุณค่ะทีนี้ตอนนั้นอาจารย์อ่ะไม่ได้สังเกตที่คอของผู้หญิงคนนั้นว่ามีรอยแดง
อืม ครับ
ๆอาจารย์เขาบอกตอนนั้นนะเขาไม่ได้สังเกต
อือๆ
เขาก็บอกว่าเขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะเดินตามเขามา
อืม
เดิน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 
อืม
พอเดินมาถึงรถทีนี้ยามรปภเนี่ยเขาก็ทักว่าเอ้าสมมุติว่าอาจารย์คนนี้ชื่อว่าฟ้าแล้วกัน
ครับ
เอ้าครูฟ้า
ครับ
หนูฟ้าเพิ่งกลับแล้วลูกอะไรอย่างนี้
อืม ๆ
เขาบอกว่าใช่ค่ะลุงหนูเพิ่งกลับเนี่ยมีเด็กนักศึกษาเขายังไม่ได้กลับบ้านก็เลยชวนกลับบ้านด้วย
อืม
ทีเนี้ยลุงเขาบอกว่าลุงยามอะทำหน้างงๆแบบว่า
ครับ
เด็กไหนอะลูกลุงเห็นเราเดินมาคนเดียว
จริงเหรอ?
ใช่ลุงเขาเล่าให้ฟังว่าลุงอะเขาบอกว่าเห็นอาจารย์ออฟ้าเนี่ย
ครับๆ
เดินลงมาคนเดียวจนมาถึงรถเนี่ยเดินมาแค่คนเดียว
อืม
ทีเนี้ยออฟ้าเขาก็บอกว่าก็นี่ไงคะลุงเขาก็หันหลังไปเนาะแบบจะไปชี้ว่าเนี่ยอยู่นี่นะแต่สรุปคือไม่มีใครเลยค่ะ
อืม อืมอืม <chuckles>
อ่าทีเนี้ยด้วยความเขาก็เริ่มกลัวแล้วเราว่าเฮ้ยโดนแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบโดนแล้วล่ะทีเนี้ยพอวันถัดมาอันนั้นคืองานกีฬาสีจริงๆจังๆแล้วพี่เหมือนกับว่าพวกรุ่นพี่เขาเนี่ยจะต้องแบบนอนค้างที่วิไล
ครับครับ ครับ อืม
อ่ะเขาก็ไปนอนค้างในห้องฝั่งซ้ายนั่นแหละพี่ก็คือห้องฝั่งซ้ายกับที่อยู่ตรงเดียวกับห้องพักครูอะไอห้องเกิดเหตุนั่นแหละพี่
ครับ ครับ
ทีเนี้ยครูฟ้าเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน
อืม
แต่พวกรุ่นพี่น่ะที่เขานอนอยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะเขาก็นอนนอนนอนสุ่มๆกันไปเนาะทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาเล่าว่า รุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าว่าเขา เขาปวดชิงช่องอ่ะเขาอยากเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงมึงไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
เพื่อนเขาก็บอกว่า ป้าป้าป้าอย่าพาไป
อืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ ออกมานอกห้องละออกมาทั้งคู่เลย
ครับ
แต่ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปก็ปล่อยโทรศัพท์น่ะ
อืม
ไว้ในห้อง พี่คนนี้เขาก็ไปเข้าห้องน้ำปกติ
ครับ
ทั้งคู่เลยไปห้องน้ำปกติทำธุระเสร็จสับปุ๊บก็เข้ามาในเข้ามาในห้อง
อืม อืม ครับ
แต่เนี้ยประตูน่ะเขาปิดไม่สนิท
อืม
มันก็จะแง้มๆไม่อยู่ค่ะพี่
อืม
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนแบบเสียงอะไรซ่าๆเหมือนกับว่าแบบ เหมือนคนโทรในโทรศัพท์แล้วเสียงอ่ะมันซ่าแล้วเสียงมันกึ่งกึ่งกึ่งแบบเหมือนคนทำลายข้าวของ
อื มๆๆ อืม
แล้วก็เสียงแบบอ๊ะเหมือนคนหายใจไม่ออกประมาณนั้น
อืมอืม
ทีนี้เขาก็เลยถามว่าเฮ้ยใครโทรมาอะไรประมาณนั้นใครรับสายแล้วเปิด
<clears throat>
ลำโพงไว้หรือเปล่าแฟนใครโทรมาอะไรเงี้ยเขาก็เซลเซลกัน
ครับ
ทีนี้เพื่อนๆคนอื่นเขาบอกว่าไม่มีนะเขาก็ชูโทรศัพท์กันขึ้นมาเลยนะว่า
อืม
เนี่ยโทรศัพท์แบบอยู่นี่กันหมดเลยนะของเขาก็อยู่ในมือเขาอย่างเงี้ยแล้วเสียงโทรศัพท์ใครอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดแบบแล้วเสียงโทรศัพท์ใครวะ
อืม ครับ ๆ
ทีเนี้ย เขาก็เลยหันไปทางห้องห้องทางขวามือ
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นนะเป็นเด็กวิจิตรศิลป์นะผมสั้นๆเนี่ย
อืม ๆ
ยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็เห็นเชือกจะคล้องมาพี่คือสมัยนั้นอะตัวพัดลมอะมันไม่ได้เป็นมันเป็นพัดลมติดเพดานนะพี่อันใหญ่ๆอะ
อืม อ๋อ นึกออก ๆ ๆ
เออทีนี้เขาบอกว่าเขาอะเห็นผู้หญิงคนนั้นอะผูกเชือกไว้กับพัดลมแล้วก็มาคล้องคอแล้วก็เตะโต๊ะกับเก้าอี้แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นแอ๊กแอ๊กอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็นิ่งไป
ครับ โอ๊ย ผูกคอตายเสียชีวิตในห้อง
ใช่ค่ะพี่แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าเขาตกใจเขาเลยเฮ้ยมึงมึงมึง
ครับ
มานี่ดิกูตาฝาดหรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้น
ครับครับ
ทีเนี้ยทุกคนก็พากันมาดู
<clears throat> อืม
ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ ค่อยๆเหมือนกับว่าแสงจากตึกข้างๆอ่ะพี่
ครับ
มันส่องมันส่องเข้ามามันก็จะเห็นแบบห้องก็สว่างมาแล้ว
อืม
เหมือนกับวันนั้นเป็นเพราะวันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยแหละมันก็จะสว่างขึ้นไปอีก
อืมอืมๆ
มันก็จะเห็นภายในห้องเลย
ครับ
สภาพศพก็คือแบบบวมอืดแบบลิ้นจุกปากตาถลนนะพี่
โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วทีนี้ศพอะพี่มันเหมือนกับว่าพี่เคยเห็นในแบบ The Conjuring ปะศพมันจะค่อยๆเคลื่อนมาเรื่อยๆอะ
ครับ
ค่อยๆหมุนมา
อืม
แล้วคออะตอนแรกปกติคอมันจะเหมือนกับว่าแบบ ก้มใช่ไหมพี่เหมือนคอมันตึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ที่เขาเล่านะแล้วก็ค่อยๆหันมาแล้วก็ยิ้ม
โอ้โฮ
ทีนี้พวกพี่เขาบอกว่าเขา ลาดเลย
ฉี่แตกเลย
ใช่ค่ะพี่แล้วเขาก็แบบไปนอนสุ่มกันอยู่กลุ่มกองเดียวกันเลยแบบมุมห้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้เสียงแบบเหมือนแบบเสียงหายใจไม่ออกแบบจะขาดใจตลอดทั้งคืนเลย
อืม
ประมาณนั้นค่ะพี่
โอ้โฮ อุ้ม
ค่ะ
พี่เก่งขออนุญาตนิดนึงฮะ
ค่ะ
เฮ้ย เล่าครั้งแรกดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
โอ้ย น่ากลัวว่ะ น่ากลัวสองเรื่องเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ โดยเฉพาะ โอ้โห เฮ้ย โคตรโหดเลยอ่ะ แล้วพี่เก่งขออนุญาตถามก่อน น้องผู้หญิงคนนั้นที่ผูกคอตายเสียชีวิตอ่ะ เขาเสียชีวิตไปนานหรือยังก่อนที่อุ้มจะเข้ามาศึกษาอยู่ที่เนี่ย
เท่าที่หนูไปหาหาดูก็เสียไปนานมากแล้วค่ะพี่
ประมาณกี่ปีได้ สิบปี ห้าปี
สักสักประมาณห้าหกปีได้ค่ะ
ห้าหกปีเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ย นะฮะ โอ้ น่ากลัวว่ะ อันนี้น่ากลัวว่ะ ทาง ทางวิไลเขาได้มีการทำบุญ มีการแบบว่าอัญเชิญวิญญาณ หรือว่าทำบุญตรงห้องนั้นน่ะ เป็นประจำทุกปีป่ะ ขออนุญาตถาม
อืมอันนี้หนูไม่ค่อยแน่ใจค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นช่วงแบบวันพระหรือวันทำบุญใหญ่เนี่ย
อืม
เขาก็จะทำบุญตลอดนะคะพี่
ครับ อืม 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 นะฮะ เอ้ย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมาก โอ้ ฟังไปฟังมา เฮ้ย โอ้ ขนลุกแบบขนลุกทั้งตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะ สนุกมาก สนุกมากนะฮะ สนุกมากจริงลูกเอ้ย นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เด็กสมัยนี้เล่าเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญจริงๆนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับ อุ้ม
ใช่ค่ะพี่
งั้นพี่เก่งขออนุญาตถามอีกนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ ก่อนที่จะ
ได้ค่ะ
วางสายกันไป บอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์นะฮะ ออกตัวมาสักขนาดนี้
ค่ะ
พี่เก่งขออนุญาตถามหน่อย ไป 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 ไปสัมผัสเรื่องราวพวกนี้ได้ไง เราจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ มีเห็นมาตั้งแต่เกิดกับมีประสบการณ์เฉียดตายเลยทำให้เห็น อุ้มอยู่ในจำพวกแบบไหนครับ
น่าจะเป็นเหมือนกับว่าคือมันเหมือนควบทั้งสองอย่างอะค่ะพี่
หรอ
คืออุ้มเนี่ยตอนเกิดมาเนี่ยสายรกอุ้มอะพันคออุ้มแล้วอุ้มเกือบตาย
อืม
ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าพอโตมาเรื่อยๆอะ
อืม
อุ้มเริ่มเห็นครั้งแรกก็คือตอนประมาณอายุสัก สองสามขวบมั้งก็คือเป็น น่าจะกุมารแถวบ้านพ่อนั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็เริ่มเห็นตอนแรกก็คือเหมือนกับว่า เห็นได้ยินแค่เสียงแล้วก็เป็นเงาแล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจน
อืม
ทุกวันนี้คือไปข้างนอกก็คือจะเห็นแบบเขาไปยังไงก็คือไปอย่างนั้นเลยอะค่ะ
ครับ อืม คือ ใช้ว่าเห็นแบบยังไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะ แล้ว แล้ว แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะการเห็นคือมัน มันเหมือนอย่างนี้ไหม พี่ป๋องมักจะถามตลอดว่าเหมือนเปิดสวิตช์ไฟป่ะ เปิดก็เห็น ปิดก็ไม่เห็นอะไรแบบเนี้ย
มัน มันไม่เชิงประมาณนั้นนะคะพี่
ครับ
มันอยู่ที่ว่าคือไม่รู้สิคะพี่รู้สึกว่าของหนูนะ
อืม
เหมือนกับว่าแบบจิตสุดท้ายเขาอยู่ที่ไหนอะเขาก็จะอยู่ตรงจุดจุดนั้นไปตลอด
ครับ
จนกว่าจะถึงอายุขัยของเขา
อืม
หรือ หรือบางทีอาจจะเหมือนกับว่า เขาอาจจะมาดีๆอะไรเงี้ยแบบมันสภาพก่อนที่เขาจะเสียเนาะ
อืม
หรือบางทีเขาโดนรถชนอย่างเงี้ย
อืม
ร่างกายเขาเป็นยังไงเขาก็จะอยู่ที่จุดๆนั้นนะคะ
ครับ
เขาจะไม่เหมือนมาเขาจะไม่เหมือนกับว่าแบบเฮ้ยคนนั้นมีเซนส์แล้วพุ่งมาหาเงี้ยจะไม่ใช่เลยจะไม่เหมือนในหนัง
อืม อืม
เขาจะอยู่นิ่งๆของเขา
ครับ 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 โอ้โฮ โอเค ได้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะ อุ้มกับเหตุการณ์ที่เจอะเจอมาที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณน้องอุ้มมากนะ เป็นคนที่เล่าเรื่องครั้งแรกแล้วพี่เก่งจะบอกถ้าตัดเกรดเนี่ยนะครับ
ค่ะพี่
เอ บวกเลย สนุกจริงๆ สนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากนะฮะ ขอบพระคุณเลยนะฮะ ทั้งสองเรื่อง สองเหตุการณ์นะครับ ทั้ง โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด ขอบพระคุณจริงๆนะครับ นะ ไว้โอกาสหน้าวันไหน
ค่ะพี่
ว่างๆนะฮะ ไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ต้องตื่นเช้าไปเรียนหนังสือเนี่ย ไปเก็บเอาเรื่องราวอะไรแปลกๆมาเล่าให้พี่ฟังอีกนะ
ดังค่ะ
ได้เลยครับ อุ้มขอบพระคุณนะครับ
ค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ